minecraft ไม่ถึง100วัน เกิดมาวันแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมเกิดมาที่ไหนพร้อมอยู่ท่ามกลางทะเลสาบ และก็อยู่หน้าต้นไม้ผมได้เริ่มทำการตัดไม้เพื่อที่จะทำโต๊ะ craft เพื่อเอาไว้ craft อาวุธต่างๆ minecraft ผมก็ไม่ได้เล่นมาประมาณ7ปีได้แล้วฮะมันก็อาจจะดูเออขึ้นมาหน่อยเพราะการ craft ของผมเนี่ยผมงงมากผมต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้โต๊ะ craft มาจนได้นะครับแล้วก็ได้ทำการ craft อาวุธต่างๆอย่างเช่นดาบขวานแล้วก็ pickaxe ที่เป็นไม้นะฮะ ซึ่งพอผมได้อาวุธครบทุกอย่างแล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอต่อการป้องกันตัวเองผมเลยต้องการที่จะต้องไปขุดถ่านและก็ต้องหาเหล็กให้ได้จนผมนั้นได้เห็นบล็อกถ่านที่อยู่ท่ามกลางน้ำตกผมก็ได้เดินลงไปเอานะฮะ แต่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ทำ pickaxe หินเพื่อขุดพี่เอา pickaxe ไม้ใช้ทำไมใช่ครับผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันว่าผมใช้ pickaxe ไม้ทำไม หลังจากที่ขุดถ่านเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อตามหาแกะก่อนที่มันจะมืดค่ำไปกว่านี้ไม่งั้นผมโดนซอมบี้ฆ่าตายแน่นอนในระหว่างทางนั้นผมก็เจอหมู2ตัวแล้วก็ได้ทำการฆ่ามันซะเพราะว่ากองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้องนะครับ
มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆเจ้าหมูน้อย
แล้วผมก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆครับและก็ได้พบกับเจ้าแกะตัวหนึ่งถือว่าเป็นสวรรค์วิมานมากๆเลย แต่แน่นอนครับขนแกะก้อนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำเตียงนอนได้ผมต้องรีบเร่งหาวิธีการเพื่อทำให้ได้ที่นอนเร็วๆขึ้นครับ เดินมาประมาณเกือบชั่วโมงได้แต่ก็ยังไม่เจอแกะสักตัวจนพบกับแกะตัวสีชมพูแต่เอ๊ะมันเอาไว้ทำที่นอนไม่ได้นี่งั้นแกก็มาเป็นอาหารของฉันซะเลย ผมยังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ย่อท้อครับแต่แน่นอนครับฟ้ามันก็เริ่มมืดขึ้นผมต้องรีบหาวิธีการหาเอาตัวรอดให้ได้จากค่ำคืนนี้เพราะยังไงแล้วคืนนี้เราก็ไม่สามารถหาแกะได้ถึงเอาไปก็โดนซอมบี้ฆ่าตายแน่ๆคุณผู้ชมเคยเห็นตอนพระอาทิตย์ตกดินไหมครับมันรู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยจริงๆผมจำเป็นต้องสาวเท้าให้เร็วยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มมืดจนมองไม่เห็นอะไรแล้วเดินไปได้สักพักก็เจอพวกเหล่า creeper ดักหน้าเลยทันทีแต่ก็ช่างมันเถอะครับเราต้องรีบบ่ายเบี่ยงเพื่อหาทางหนีไปให้ได้ซึ่งณตอนนี้ถึงเราจะมีดาบหินไว้เพื่อต่อสู้แต่ขอบ่ายเบี่ยงไม่ต่อสู้ดีกว่ายังไงก็ไม่คุ้มเสียผมได้เดินหนีมาเรื่อยๆแล้วก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างที่เป็นรูปทรงคล้ายบ้านอยู่ท่ามกลางทะเลแน่นอนครับว่าถ้าอยู่กลางป่าแบบนี้ยังไงก็ไม่มีโอกาสรอดแน่นอนผมเลยตัดสินใจไปที่สถานที่นั้นทันที ซึ่งพอไปถึงแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆเป็นแท่งบูชายัญอะไรสักอย่างหรือว่าเหมือนมีคนมาทำไว้ แต่ก็ช่างมันเถอะรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้จะสบายใจมากกว่านะครับเพราะถ้าไปอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะโดนซอมบี้เล่นงานก็ได้ผมตัดสินใจที่จะอยู่ตรงนี้จนถึงเช้าครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เจ้าแมงมุมนั้นมันจะเห็นผมซะแล้วมันกำลังเดินตรงมาที่ผมครับแน่นอนผมก็มีอาวุธครบมืออยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรกับเจ้าแมงมุมกระจอกกระจอกทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแปลกประหลาดที่มันกำลังมุ่งตรงเข้ามาหาผมซึ่งในขณะที่ผมรอไอ้เจ้าแมงมุมมันขึ้นมาผมและผมเตรียมจะสังหารมันแล้วนั้นผมก็โดนอาวุธบางอย่างเข้าที่ตัวผมจนเลือดผมนั้นเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วตอนแรกผมคิดว่าเป็น skeleton ยิงธนูใส่ผมแน่นอนแต่พอหันไปเอ๊ะมันไม่ใช่ skeleton มันเป็นตัวอะไรสักหนึ่งอย่างถ้าคุณผู้ชมรู้ก็บอกผมได้นะครับแน่นอนครับภายในวันแรกผมก็โดนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ฆ่าตายและจบคอนเทนต์ไปในทันที ซึ่งในคืนวันเดียวกันนั้นครับผมก็ได้เกิดมาพร้อมกับมือเปล่าเหมือนเช่นเคยครับเพื่อการเอาตัวรอดนั้นผมจำเป็นต้องขุดดินและฝังตัวเองไว้ตรงนั้นจนถึงรุ่งเช้าเลย พอถึงรุ่งเช้านั้นผมก็ต้องรีบวิ่งหนีออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดและรอให้เช้าที่สุดเพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากฝูงซอมบี้ และก็ได้มาตัดไม้เหมือนเช่นเคยโอ้โหรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าข้างกันเสียเลยโชคชะตา หลังจากที่ผมคราฟอาวุธอะไรเรียบร้อยแล้วครับสิ่งแรกที่ผมจะทำอีกแล้วนั่นก็คือไปหาแกะเพื่อทำที่นอนอีกแล้วในระหว่างที่เดินทางไปนั้นก็เจอทั้งหมูทั้งไก่นะครับเพื่อที่จะมาทำอาหารแต่รู้สึกว่าวันที่2นั้นผมจะดวงดีขึ้นมาหน่อยเพราะผมเจอแกะทั้ง2ตัวและก็ได้ทำการสังหารมันเลยทันที ผมยังคงเดินทางหาแกะตัวที่3ไปเรื่อยครับและก็คิดว่าคงจะเจอแกะตัวที่3แล้วแต่มันไม่ใช่ครับมันเป็นไก่และก็เดินทางไปอีกไม่ไกลก็พบเจ้าหมาป่านะครับเอ๊ะสวัสดีเจ้าหมาป่า
แกเป็นใคร
รู้สึกว่าหลอดเลือดของผมนั้นมันจะเริ่มเหลือน้อยแล้วผมต้องจำเป็นต้องจัดการเจ้าวัวเพื่อเป็นอาหารในมื้อค่ำของวันนี้เดินไปได้ไม่ไกลนะครับผมก็เจอหลุมถ้ำอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับผมได้ตัดสินใจจะเดินเข้าไปสำรวจแต่ว่าเราไม่มีถ่านผมก็เลยจำเป็นต้องเอา pickaxe มาขุดถ่านแล้วก็ทำหินด้วยทำหินคืออะไร หลังจากที่ผมได้หินมากพอแล้วเนี่ยผมก็เลยต้องเอามาคราฟเพื่อเป็นเตาและก็ได้นำอาหารนั้นใส่ลงไปครับ หลังจากที่ผมเติมพลังอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วภารกิจต่อไปก็คือตามหาแกะตัวสุดท้าย ผมรู้สึกว่าถ่านที่อยู่กับตัวผมนั้นมันยังมีไม่พอผมจำเป็นต้องขุดเพิ่มอีก ก่อนที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ผมจึงตัดสินใจเดินทางไปตามหาแกะตัวสุดท้ายซึ่งสวรรค์ก็มาโปรดจริงๆครับเราได้เจอแกะตัวสุดท้ายของวันนี้แล้ววันนี้ผมคงไม่โดนผีซอมบี้ฆ่าตายอีกแล้วดีใจจังเลยผมกำลังมองหาทำเลที่จะทำเตียงนอนไว้พักผ่อนครับและตรงนี้ผมก็เจอบล็อกถ่านอีกแล้วเอ๊ะทำไมผมเจอถ่านบ่อยจัง ซึ่งผมก็ปล่อยบล็อกถ่านไว้แบบนี้ไม่ได้ครับผมจำเป็นต้องขุดมันออกมาซึ่งระยะเวลาการขุดถ่านก็ถือว่านานพอสมควรนะพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินผมจำเป็นต้องรีบคราฟเตียงออกมาครับ และก็ได้เตียงมาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหวันนี้เป็นวันที่มีสุขจริงๆผมได้ตัดสินใจนอนเพื่อสู้กับวันที่3ต่อไป